This is 4MIX.
You make me bright, you my delight. ฟังท่วงทำนองมาร้องด้วยกันแล้วมา Make a move together. Listen. ขึ้นมาบนรถด้วยกัน มีเวลาให้ทั้งวันมองฟ้าจนยามตะวันรามลาและรอต้อนรับยามจันทราขอแค่เธอมือฉันไว้
Give me your hand.
และฉันยังได้ไหม
ที่มีเธออยู่ข้างกายฉันไม่ได้ฝันไปเอ้ยในตอนนี้
คงเป็นเพราะรักนำทางทำให้ทุกอย่างวันนี้สดใส
แค่มีเธอและมีฉันแค่เรามีกันอย่างนี้
ทุกครั้งที่เธอหันมา เพียงฉันได้สบสายตา ราวกับแสงดวงอาทิตย์ปลุกให้ฉันมีชีวิตในทุกวัน Hey, yeah, yeah. แค่เพียงมีเธอก็ดีไปหมด Hey, yeah, yeah. เธอคือช่วงเวลาที่มีความหมายที่ฉันนั้นไม่เคยได้เจอ ไม่ว่าที่ใดก็สวยงามเสมอ Love, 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 love อยากจะมีแค่เธอ only you
บอกมาว่าเธออยากทำไร ตัวฉันก็พร้อมดูแลใจ Just tell me what you want.
เพื่อเธอคนนี้ฉันยินดีเชื่อในตัวฉันได้ไหม เหมือนกับที่ฉันเชื่อใจในตัวเธออยู่ทุกวัน มากขึ้นทุกๆวัน เอ้ย my bestie คงเป็นเพราะรักนำทางทำให้ทุกอย่างวันนี้สดใสแค่มีเธอและมีฉัน แค่เรามีกันอย่างนี้
ทุกครั้งที่เธอหันมา เพียงฉันได้สบสายตา ราวกับแสงดวงอาทิตย์ปลุกให้ฉันมีชีวิตในทุกวัน
แค่เพียงมีเธอก็ดีไปหมด เธอคือช่วงเวลาที่มีความหมายที่ฉันนั้นไม่เคยได้เจอ ไม่ว่าที่ใดก็สวยงามเสมอ Love, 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 love อยากจะมีแค่เธอ only you เส้นทางที่เดินยังคงไกล เธอเชื่อฉันไหม ไม่มีสิ่งไหนจะฉุดรั้งไว้ เรายังคงก้าวไปด้วยโอกาสที่เข้าใจไม่เคยคิดว่าจะได้พบเธอที่แสนดีอย่างนี้
อยากขอบคุณที่โลกใบนี้มีเธอ อยากขอบคุณอะไรอะไรที่ทำให้เราได้เจอ รักดีๆจะยังมีเราเสมอ You are with me.
You and me, hey, yeah, yeah. แค่เพียงมีเธอก็ดีไปหมด Yeah, yeah. เธอคือช่วงเวลาที่มีความหมายที่ฉันนั้นไม่เคยได้เจอ ไม่ว่าที่ใดก็สวยงามเสมอ Love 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 อยากจะมีแค่เธอ only you
เก่งมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แท้ๆเลยเขาบอกว่าตอนเล่นที่เม็กซิโกเนี่ยเสียงกรี๊ดดังมากเลย
ใช่
สามแล้วใช่ไหม
เนี่ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
เพลงที่จบไปคือเพลง
ไฮยาย่าครับแค่มีเธอครับ
แค่ยากแค่มีเธอ
ใช่
ซิงเกิลที่สองละ
เป็นซิงเกิลใหม่ใช่
ซิงเกิลใหม่ละค่ายก็ค่ายเพื่อนคุณอะ
ใช่ครับ
ของคุณกึ้ง
ของคุณกึ้งเขา
เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย
ใช่ครับ ก็จริงๆ เพิ่งกลับมาจากเม็กซิโกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะรอบนี้ก็เป็นการไปรอบที่2อะไรเงี้ยแล้วก็เรามีแบบไปทัวร์คอนเสิร์ตรอบที่แล้วอยู่ในเม็กซิโกซิตี้ใช่ไหมครับรอบนี้เราก็ออกไปโชว์คอนเสิร์ตที่นอกเมืองหลวงบ้างแล้วก็มีแฟลชม็อบในเมืองหลวงแล้วก็มี fan meeting ที่แบบเป็นขายบัตร2รอบก็คือโซเอาทั้ง2รอบเลย
เอาสองรอบเลย
ใช่ครับ
ซึ่งคนเม็กซิโกเขาชื่นชมพวกคุณมากๆเลยเนอะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปก็คนดูเต็มเลย
ใช่ครั้งนั้นก็ 3-4 พันคนที่แบบคนแชร์กันเยอะๆค่ะ
แล้วเขาบอกว่าปรากฏการณ์คือรอบนี้คือแบบเขาคนแบบทั้งแฟลชมาทั้งกรีดดังมากๆเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแฟลชม็อบไม่ได้มีใน plan ตั้งแต่แรกคือเรามีแค่ fan meeting แต่พอ fan meeting มันโซเอาเร็วทีเนี้ยแฟลชม็อบมันเหมือนมีคนเหลืออีกเยอะที่จะไม่ได้เจอพวกเราเนี้ยก็เลยแบบทีมงานก็เลยเอองั้นมีแฟลชม็อบกลางเมืองแล้วกันในแลนด์มาร์กอะไรเงี้ยพอไปถึงเราก็บอกล่วงหน้าแค่วันเดียวเพราะเรากลัวแบบมันชุลมุนอะไรเงี้ยสุดท้ายคนก็มาแบบหลายพันคนอยู่ดีอะไรเงี้ย
ตกใจเลย
ตกใจมากครับวันนั้น
อะไรทำให้คนเม็กซิโกเขาถึงชอบวงเรา 4MIX
น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าทุกคนรู้จักน่าจะเป็นแบบเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับผมด้วยสไตล์เพลงด้วยแนวด้วย character ของวงด้วยครับคอนเซ็ปต์
ใช่ครับแล้วก็แบบน่าจะเราสนับสนุนความแบบ LGBTQ+
ด้วย
แล้วก็ใช่แล้วก็นินก็เป็น LGBTQ ในวงด้วยอะไรเงี้ยแล้วฝั่งนู้นคือแบบโอ้โหเรื่อง LGBTQ คือแบบเขาแบบชอบมากๆรักมากๆเปิดเผยกันมากๆอะไรเงี้ย
คุณกึ้งเขาบอกเลยว่าเขาอยากจะทำ T-pop อันนี้คือแบบสิ่งหนึ่งที่กึ้งบอกว่าอยากจะทำมานานมากๆแล้วอันนี้กึ้งไม่ได้ปั้นนะฮะกึ้งไปเอาไปชวนเขามาอยู่ด้วยเฉยๆ
ใช่ครับ
เขาดังของเขาด้วยตัวของเขาเองก่อนแล้ววันหนึ่งปุ๊บแค่กึ้งเขาบอกเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ไปถึงฝัน
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างแล้วเขาผลักดันไหมลูกหรือเขาละเลย
ผลักดันครับผม
ผลักดัน
ผลักดันสิ
มันละเลยเจ๊โทดา
ผลักดันเขาแบบซ้อมเต้นอยู่ก็แบบพี่กึ้งก็เปิดประตูเข้ามาเป็นไงบ้างคอนเสิร์ตที่แล้วอะไรเงี้ยจะไปเม็กซิโกพี่กึ้งก็ให้กำลังใจกดไลค์ตลอดกดแชร์ตลอดครับ
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ก็เงินก็เงินพี่กึ้งเท่านั้นแหละครับ
เงินก็เงินพี่กึ้งทั้งนั้นแหละค่ะเพลงก็บอกเร็วๆนี้จะไปบราซิลด้วยจริงไหม
เอ้ยใช่ไหมคะ
มันยังไม่รู้มึงไปรู้มาจากไหนกัน มันยังไม่รู้กันเลยมึงไปรู้มาจากไหนคะ
หรือว่าฉันรู้ก่อนนะ
จริงๆวงนี้เพิ่งรวมกันได้ประมาณ3 ปี
ประมาณ
2 ปีครับเดบิวต์มา2 ปีใช่ครับ
ก็มาออกรายการเรามารวมมาจากว่าทุกคนเนี่ยเต้น cover dance ก่อน
ใช่
ครับผม
ต่างคนก็ต่างเต้น
ใช่ครับ
แล้วก็มาฟอร์มทีมกัน
ใช่
ใช่ครับ
คุณจะมีโอกาสดูไหมว่า พอ 4MIX ไปเนี่ยโซเชียลมีเดียมีการขุดคลิปคลิปหนึ่ง
ครับผม
รู้สึกเราเอามาจาก The Standard
ครับ
จาก The Standard เนี่ยแหละคุณพิธาก็เคยพูดถึง 4MIX ด้วย
ใช่ครับ
ไปฟัง
เฮ้ยใช่ใช่
4MIX ที่ปาเต้รู้จักวง 4MIX ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพลงดังของเขาตอนนี้มีออกเพลงใหม่ขึ้นมาเพิ่งออกล่าสุดขึ้นมา
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยผมเปิดดู YouTube ตอนที่เขาไปเล่นที่เวทีที่เม็กซิโก แล้วคนกรี๊ดตาม
ดังมาก
โอ้โห อันนี้นี่คือเป็นอันที่สองที่จะต้องผลักดันให้สุดให้ได้แต่ในขณะเดียวกันต้องผ่านพรบสมรสเท่าเทียมให้ผมก่อน จะได้ไปแบบ authentic ไปแบบจริง ๆ แล้วก็ไปแบบนี้นี่คือ rainbow economy rainbow economy เศรษฐกิจสีรุ้งที่ประเทศที่มีความหลากหลายทางประเทศมากที่สุดเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งทั้งคุณค่าของประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ส่งทั้งวัฒนธรรมของประเทศไทย แล้วก็ส่งวิถีชีวิตของประเทศไทยไปในทางเดียวกัน แต่อย่างน้อยที่สุดนะทูตเม็กซิโกเคยทำให้ดูแล้ว ใครไม่เคยดู Google 4MIX ที่เม็กซิโกเดี๋ยวนี้ โอ้ muchas gracias muchas gracias พูดภาษาสเปนกันแบบสนุกสนานร้องเพลงเป็นภาษาไทยทำให้คนเม็กซิโกสนใจวัฒนธรรมไทยขึ้นมา
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ คือเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก่อนเลือกตั้งแล้วพอตอนนี้รู้ว่าแบบคุณพิธาแบบจะได้เป็นว่าที่นายกอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาได้เป็นจริงๆอ่ะเขาเคยมองเห็นเล็งเห็นเรานะแล้วก็แบบว่าเขารู้ว่าเราแบบไปโชว์ที่ไหนแล้วรู้ถึงศักยภาพของ T-Pop อะไรเงี้ยใช่มันยิ่งทำให้รู้แบบเฮ้ยตื้นตันว่าถ้าเขาได้เป็นนายกจริงๆแบบเราเขาจะผลักดันวงการ T-Pop รวมถึงความแบบเท่าเทียมไปถึงขั้นไหน เพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าการที่เราไปตรงนั้นอ่ะแบบการที่เราสนับสนุน LGBTQ อ่ะทำให้แบบต่างชาติเขายิ่งฝั่งลาตินอเมริกาเขาเชิดชูและเขาชอบวง 4MIX มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าแบบประเทศไทยเราจับจุดตรงนี้ได้ หรือถ้านายกคนต่อไปจับจุดตรงนี้ได้ แล้วแบบผลักดันเราด้วยผลักดันทุกวงด้วยนินว่าประเทศไทยจะได้แบบอะไรกับตรงนี้เยอะมากๆเลย
จะมีศิลปินใหม่ๆ เด็กใหม่ๆ ที่แบบหลากหลาย
จริง
ใช่
มาให้เยอะแยะมากมายเลย
เพราะตอนนี้เอกชนสู้ด้วยตัวเองนะฮะไม่ใช่เฉพาะพวกเขา วันนี้ซีรีส์วายซีรีส์วายประเทศไทยเป็น hub กลางซีรีส์วายอย่างเงี้ยทุกคนหาเงินเองหมดเลย
ครับ
ทุกคนเอาง่ายๆผู้ผลิตซีรีส์วายรู้จักไปชนกับอินโด ผู้ผลิตซีรีส์วายรู้จักไปชนกับจีน คือพวกเราทำกันเองหมดเลยนะฮะถ้าอย่างนั้นวันนี้ไม่ว่ารัฐบาลใครจะเป็นนายกหรือคุณพิธาเป็นนายก ก็ขอให้เล็งเห็น
หันมามองทางนี้บ้าง
หันมามอง
ช่วยกัน
T-Pop นะ ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
อยากจะบอกอะไรพวกเขาไหมอยากอะไรคุณพิธา
ก็อยากฝากแบบว่าในฐานะ T-Pop วงหนึ่งก็อยากให้ทุกแบบว่าท่านช่วยแบบสนับสนุนวงการ T-Pop ของเราแล้วก็วงการบันเทิงของเราเพราะว่าจริงๆคนไทยเรามีความสามารถมากๆ แล้วก็สามารถทัดเทียมกับชาวโลกได้ แล้วก็ถ้าในฐานะการที่เป็น LGBTQ+ ด้วย แล้วก็เป็น T-Pop ที่เป็น LGBTQ+ ด้วยก็คืออยากให้ช่วยสนับสนุนตรงนี้ เพราะว่าชาว LGBTQ รวมถึงแบบผู้หญิงผู้ชายด้วย ก็คือทุกคนมีความสามารถมากๆ แล้วก็น่าจะเป็น Soft Power ที่มีพลังมากๆของประเทศไทยก็อยากให้ช่วยด้วย
ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาต่อ โอซี